ถามว่าโครงการเศรษฐกิจเพื่อคนตัวเล็กทำไมต้องเพื่อคนตัวเล็กใช่ไหมคะ เพราะคนตัวเล็กต้องได้รับโอกาสที่เสมอภาค โอกาสที่เขาจะทำมาหากินได้ สร้างโอกาสให้เขามีอาชีพ เพื่อสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงตัวเองได้ค่ะพรรคกล้าเราเคยส่งผู้สมัครลงสก.เขตจตุจักรเมื่อปี 63 ได้ลงพื้นที่ที่รับฟังปัญหาจับเข่าคุยในหลาย ๆ ชุมชนของเขตจตุจักร พี่ๆน้องๆส่วนใหญ่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ปัญหาเรื่องปากท้องเป็นสิ่งที่อยากได้ เพื่อจะช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้ เราเลยคิดว่าจะทำให้คนมีเงิน มีงาน เลยเป็นที่มาของโครงการเศรษฐกิจเพื่อคนตัวเล็ก จัดฝึกอบรมทำชานมไข่มุกทำไมต้องเป็นชานมไข่มุกเหรอคะ ก็คิดกันว่าสิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอดให้ชุมชนต่อ ต้องเป็นของที่แน่นอนหนึ่งคือเขาต้องขายง่ายค่ะ วัตถุดิบสามารถซื้อที่ไหนก็ได้ ประยุกต์ใช้ของจากภายในบ้านได้ ลงทุนไม่เยอะ มีวิทยากรของเราท่านหนึ่ง เขาชอบทำขนมทำเครื่องดื่มต่างๆ ถึงขั้นบินไปเรียนถึงไต้หวันเพื่อเรียนทำชานมไข่มุก อีกทั้งมันเป็นสูตรต้นตำรับที่เป็นเครื่องดื่มยอดนิยมของคนทั่วโลกและของประเทศไทยเราด้วยนะคะ วิธีการต้มชานมไข่มุกไม่ยากเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราตวงส่วนผสมทั้งหมดตามสูตรประกอบด้วย 1. ใบชาดำหรือใบชาแดง ใบชาอัดสำนะคะ สูตร 1 ลิตร เราจะใช้ 30 กรัมค่ะ 2. น้ำตาลทรายขาว 100 กรัม 3. ครีมเทียม 100 กรัม 4. น้ำกรองสะอาด 1 ลิตร วิธีการทำเราตั้งน้ำ 1 ลิตรที่เราเตรียมไว้นะคะ รอให้น้ำเดือด หลังจากที่น้ำเดือดแล้ว เราปิดแก๊สทันที ค่อยๆ ใส่ใบชาที่เตรียมไว้นะคะ ลงในน้ำร้อน ปิดฝา หลังจากที่เราใส่ใบชาลงไปแล้วต่อไป คือขั้นตอนการอบการบ่มชา ชานมเราใช้เวลา 30 นาที เมื่อครบเวลาแล้ว เราใช้กระชอน ตาถี่หรือผ้าขาวบางในการกรองใบชาออกจากน้ำชา เวลาการกรองใบชา อย่ากดอย่าบีบใบชานะคะ เพราะมันจะทำให้เฝื่อนและขมได้ค่ะ ใส่น้ำตาลที่เราเตรียมไว้ ครีมเทียมที่เราเตรียมไว้ตามสูตร คนให้เข้ากันนะคะ ให้ครีมเทียมแตกตัวเท่านั้นเองค่ะ เราก็จะได้สูตรชานมไข่มุกไต้หวันแล้วค่ะ 1 คนเรียน 5 คนถ่ายทอดกระจายสู่ชุมชนได้มากกว่า 500 คน สิ่งที่เราได้กลับมาคืออะไร คือความสุข คือความดีใจที่ได้ทำโครงการนี้ เปรียบเสมือนเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อให้คนในชุมชนนำไปต่อยอดสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับเขา
จะลองทำให้แฟนชิมก็จะไปขายที่ทำงานแฟนนะคะ
ตัวนี้มันดีมากเลยคือมันดีมากที่ว่ามันสามารถเก็บเอาไว้ได้ต่อยอดธุรกิจให้กับตัวเองและเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองได้ครับ
แต่วันนี้เราได้สูตรก็คือดีมากเลย แล้วก็อร่อยมากด้วย แล้วก็คือประทับใจที่ว่าเราเหมือนเรามีอาชีพชงชาขายได้อีกอาชีพหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
พรรคกล้ารู้สึกยินดีที่ได้ร่วมมือกับพี่ๆน้องๆประชาชนในการริเริ่ม เพื่อสร้างสิ่งใหม่ๆ ที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้คนในชุมชนดีขึ้น เป็นเรื่องดีๆของการลงมือทำนั่นคือปรัชญาของพรรคกล้าเราค่ะ